ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะฮะทุกท่าน ยินดีครับต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับที่แบ่งปันแนวทางมา คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ16 กรกฎาคมเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยเจ้านี้นู๋น้ำ 10ล่าง2ตัว1414อดีตที่แล้วก็ฝากมา14แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา14ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจด้วย มาต่อกันเจ้านี้เลย3ตัวเน้นตรองนะท่านเจ้านี้ก็ฝากมา41ชุด ถ้าไม่ทันก็เคปหน้าจอ104 140 147 164 174 183ต่อมาใบนี้เลย แม่หน่วย ฝากมาแนวทาง9กับ4ชุด294 394 234ฝากมาคู่94 92 93 42 43 23เจ้านี้ นานฝากมาล่าง7454 74 54ฝากมา2ชุด อดีตที่แล้วก็ฝากมา1676แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา74 54 2คู่ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับเทพบันลือสูตรขั้นเทพแนวทางดับบน ฝากมาดับ8ตัวเดียว เด่นบน4 5 6ก็เป็นแนวทางดับเด่นบนจากเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยใบนี้ครับก็ยังเป็นแนวทางของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ดับล่าง2ฝากมาคู่เด่น1 4 5 6 8 1 0 4 0 5 0 6 0 8 0 1 3 4 3 5 3 6 3 8 3 1 7 4 7 5 7 6 7 8 7 1 9 4 9 5 9 6 9 8 9 1 4 1 5 1 8 4 5 4 6 4 8 5 6 5 8 6 8มาต่อกันใบนี้ครับก็เป็นแนวทางแสงเดือนฝากมาแนวทาง10หน่วย0139 0139ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้เทพบันลือสูตรขั้นเทพฝากมาเด่นล่าง1 3 5 6 9และก็ฝากมาคู่1 0 1 3 1 7 1 9 5 0 5 3 5 7 5 9 6 0 6 3 6 7 6 9 3 4 9 4 3 8 9 8 1 4 1 5 1 8 4 5 4 6 5 6 5 8 6 8มาต่อกันเจ้านี้เลย19นะ ฝากมาชุดเดียว3ตัว714แล้วก็ฝากมาคู่1 4 1 7 7 4เจ้า19ก็ฝากมาแนวทางชุด3ตัวอดีตที่แล้วก็ ผ่านเข้า2ตัวล่าง16ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทางหน่วยบูร 567จับคู่05 15 45 06 16 46 07 17 47ก็ฝากมา9คู่เป็นแนวทาง คู่2ตัวบูนเน้น หน่วยบูน567ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางสรุปชุด3สรุปแนวทางวิ่งบน9สูตรนะ ฝากมา ชูนมากที่สุด9กับ5และก็ฝากมาแนวทาง951 919 951 919 มาต่อการใบนี้เลย ใบนี้ก็เป็นแนวทางของ19ฝากมาอีก1ใบอีก1แนวทาง ชุด3ตัวเน้นตรง919 919และก็ฝากมาคู่19 91 19 91ก็ขอบคุณมากเช่นกัน ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่14แล้วครับนะ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย เพิ่งแรงฝากมา แนวทาง บน4ตัว4715 4715อดีตที่แล้ว8159ก็ผ่าน5แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา4715ต่อมาเลยเจ้านี้ทรัพย์เศรษฐีฝากมาแนวทาง10หน่วยล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว4567 4567สรุปแล้วผ่าน6หน่วยล่างนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6 7 8 9 6 7 8 9 4ตัว ก็เป็นแนวทาง10หน่วยล่างของทรัพย์เศรษฐี ก็ขอบคุณมากเช่นกันสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง7 7 7ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว แนวทางคู่บนล่างสรุปแล้วผ่าน05ก็ผ่าน16ก็ผ่าน05ก็คือคู่บน2ตัว16ก็คือคู่ล่าง2ตัวสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา15 19 17 18 58 57 59 15 19 17 18 58 59 57ก็รวม7คู่2ตัวบนล่างก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยใบนี้ครับคุณชายฝากมาจับคู่2ตัวบนล่าง46โทษที68 69 60 78 79 70 88 89 80 ฝากมารวม 9 คู่แนวทาง 2 ตัวบนล่าง อดีตที่แล้วจับคู่ก็ผ่านคู่ 05 ผ่านคู่ 2 ตัว บน ก็ขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม